สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมา พามากิน อะไรนะ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ลูกสุก ขมมากอ่ะ กิน นี่แหละ ไม่อร่อยเลย เท่าไหนเขาบอกว่า ลูกสุกมันจะอร่อยไง เป็นยา ขม มันเหี่ยว ไม่ได้น้ำเท่าไหร่ เรามาทำน้ำจิ้ม ปลาร้ากัน เดี๋ยวไว้เราจะมาทำน้ำจิ้มปลาร้าอีกหนึ่งคลิป อันนี้คลิป พามาดู นี่เป็นคลิปพามาดูเฉยๆนะคะ กำลังออกดอกอีกก็มี อันนี้คือคลิปพามาดู ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปกิน มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน บาย